วิธีติดตั้งโปรแกรม ZKTime.Net บนคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อเปิดหน้า Drive ขึ้นมานะคะ โดย Drive นี้จะได้จากการสแกน QR Code ที่ได้ไปบนตัวสินค้านะคะ วิธีการเปิด Drive บนคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถดูได้ทาง มุมปุ่มรูปตัว i มุมบนขวามือค่ะ เมื่อเปิดเป็นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เลือกไปที่ไฟล์นี้นะคะ คลิกขวาค่ะ เลือกที่คำว่าดาวน์โหลดนะคะ เมื่อขึ้นหน้านี้นะคะ ให้กดที่ดาวน์โหลดต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดที่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเลือก Open ค่ะ หากขึ้นแจ้งเตือนนี้นะคะ ให้กดปิดได้เลยค่ะ โดยไฟล์ที่ได้นะคะ จะมีไฟล์โบรชัวร์ ไฟล์สอนการติดตั้ง และไฟล์คู่มือค่ะ โดยไฟล์โปรแกรมนะคะ จะเป็นไฟล์ที่ มี รูปสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ให้กดดับเบิลคลิกค่ะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ให้เลือกไปที่ ไฟล์ setup.exe ค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วกดโอเคค่ะ เลือกยอมรับข้อสัญญานะคะ แล้วกดทำต่อค่ะ กดทำต่อค่ะ กดทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ และเลือกติดตั้งค่ะ กดที่คำว่าเสร็จค่ะ กดปิดได้เลยค่ะ ตัวโปรแกรมนะคะจะขึ้นโชว์ที่บนหน้าเดสก์ท็อปเลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ จะเกิดการอัปเดตออนไลน์อัตโนมัติค่ะ ปล่อยให้อัปเดตเสร็จแล้วกด Start Software ค่ะ ครั้งแรกของการติดตั้งโปรแกรมนะคะ จะมีขึ้นหน้าลงทะเบียนค่ะ ให้กรอก ชื่อ Password ยืนยัน Password ซ้ำนะคะ ให้กรอกเป็น Password เดียวกันนะคะ แล้วก็อีเมลค่ะ แล้วกดปุ่มลงทะเบียนค่ะ